ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะพามา รีวิวนะครับ Power Amp นะครับ ตัวเล็กๆ 1U นะครับ แต่กำลังขับเหลือล้นนะครับ ในราคาที่สบายกระเป๋า นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านหน้านะครับผม นี่นะครับผมก็สวิตช์ power นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม มีรีเลย์ soft start ด้านในนะครับผมเป็น power class D ครับผม ตัวนี้ขนาด 1U นะครับ ขนาด 1U นะครับ ก็ประมาณ1ครับประมาณ 1.75 นิ้วนะครับผม ลึกเท่าไหร่นะครับมาดูกัน ลึกก็ประมาณ 6.5 นะครับ ตัวนี้ลึกความลึกของอันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็มีinput นะครับผม นะครับ input ยังไม่สว่างเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี input นะครับเป็นแจ็ค XLR นะครับผม ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ สามารถลิงก์สัญญาณได้ ก็จะมีโหมดนะครับ ปรับสเตอริโอ bridge และเป็น parallel นะครับผม เป็นตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น นะครับ speakon นะครับ เสียบไปหาลำโพงนะครับผม แล้วก็มีปลั๊ก AC นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นะครับก็มาฟังเสียงไมค์กันดูว่ามันจะเป็นยังไงครับผม
Check check one two check check one two one two โล1 2 3 check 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 one two one two
ก็โอเคนะครับผมเสียงใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มราคามากครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 3,700 บาทรวมส่ง นะครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอนครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม